สวัสดีครับก็พบกับป๋าดาก Official นะครับในช่วงเวลาสายๆแปดโมงกว่า นิดหน่อยแปดโมงครึ่งนะครับ ในวันที่ร้อนอบอ้าวร้อนจริงครับพี่น้องวันนี้ ต้นไม้ใบหญ้าไม่กระดิกเลยหลังจากฝนไม่ตกเมื่อวานสองวันกลับมา อุณหภูมิร้อนเหมือนเดิมนะครับร้อนเหมือนเดิม นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ ยังจะทำ อาหารทำกับข้าวกันอยู่นะครับเหมือนเดิม หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปไป นานพอสมควรนะครับ วันนี้เราก็ จะทำ อาหารกันนะครับ นี่ครับ ปลาตะเพียนเราจะทำลาบปลาตะเพียนกันนะครับ ก็ ตัวใหญ่พอสมควรนะครับปลาตะเพียนเราจะทำลาบปลาตะเพียนกันวันนี้นะครับ ง่ายๆสไตล์ป๋าดากเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับสักครู่ครับ นะครับก็ ชำแหละปลา ทำ ชำแหละปลาสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ทำไมถึงว่าสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็จะชำแหละปลาแบบนี้ครับแล้วเขาก็ค่อยมา เอา กระดูกตรงนี้เอาก้างตรงนี้ออก ประมาณนี้นะครับ ก็ จะได้เนื้อปลาประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็ จะต้ม เป็น น้ำซุปนะครับ พอได้ซดน้ำ นี่ก็เหมือนกันครับเราก็จะทำ แบบเดียวกัน นะครับทำแบบเดียวกัน ง่ายๆครับ สำหรับการทำปลา โอเค นะครับ ไข่ ปลาตะเพียน เราก็ได้เนื้อปลาเสร็จเรียบร้อยวันนี้เรา ไม่สับนะครับเป็น เป็นลาบซอยนะครับเป็นลาบซอยก็แล้วกันนะครับ เป็นลาบซอยก็แล้วกันเดี๋ยวทำความสะอาดเขียงแป๊บนึงนะครับ สักครู่หนึ่ง หั่นบางๆครับ เพื่อ ก้างบริเวณนี้มันจะได้ ละเอียดด้วยนะครับถ้าสมมติว่าไม่มั่นใจก็สับไปเลยก็ได้นะครับ ครับวันนี้เราก็จะใช้เป็นมะกรูดนะครับใช้เป็นมะกรูด นะครับ จะได้หอมผิวมะกรูดด้วยนะครับ เนื้อปลาเนี่ย ต้อง อ บีบคั้นเอาน้ำคาวออกก่อนนะครับปลาจะได้ไม่คาว ด้วยการผสมเกลือใส่เกลือลงไปหน่อยนึงแล้วก็ตามด้วย จะเป็นมะนาวก็ได้หรือมะกรูดก็ได้นะครับ เป็นมะนาวก็ได้เป็นมะกรูดก็ได้ นะครับ
อะไร รู้สึกยังอะไร
นี่ครับเนื้อปลาของเราเกลือใส่แล้วอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ บีบน้ำมะกรูดเลย ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับอย่าไม่ต้องดราม่าเพราะว่ามือ จะสะอาดไม่สะอาดล้างเรียบร้อยแล้วครับ มันก็มีมั่งเลยครับการทำอาหาร เราไม่ได้ไปทำประกวด นะครับ น่าจะเปรี้ยวยังไม่พอบีบไม่ออก เดี๋ยวมันท่านพ่ออยู่ที่เรา
มีพอกันนะ ล้างมือไว้ตลอด
นี่นะครับเราก็จะบีบ เราก็จะบีบน้ำข้าวมันออก น้ำข้าวปลา น้ำปลาที่ได้เนี่ยน้ำบีบน้ำคาวปลาที่ได้เนี่ยเราก็จะไม่ทิ้งนะครับเราจะลงหม้อต้มแต่ว่าต้องใส่ตอนที่น้ำเดือดนะครับปลาน้ำน้ำต้มจะได้ไม่คาวนะครับต้องใส่เวลาน้ำเดือดนะครับ น้ำต้มเราจะได้ไม่คาวนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเป็นคาวเดียวหมด นี่คือเนื้อปลาที่เรา คั้น มะนาวหรือมะกรูดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เนื้อปลา สะอาดสวยครับสะอาด นะครับเพราะว่าเราบีบน้ำคาวเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เราก็จะไปปรุงนะครับ ปรุงเสร็จเราก็จะมาตั้งไฟอีกรอบนะครับให้มันสุกไม่กินดิบหรอกครับ นี่นะครับ รอสักครู่นะครับ
อยู่ว่าผมโทรมาอย่างนี้หัวมาเนี่ย
นี่ครับลาบปลาเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับตั้งไฟสุกหอมนะครับโอเคครับสำหรับใครที่เข้ามาชมในช่องป๋าดาก Official ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าดากด้วยนะครับนานๆลงคลิปให้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ